ล่าสุดนะครับฝนก้อนใหญ่กำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่อีสานหลายพื้นที่มีฝนตกหนักแล้วเกิดขึ้นได้อย่างไรสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อ และอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเพียง1วินาทีเท่านั้นเมื่อทุกคนกดไลค์มันจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆนะครับ ซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมเราก็จะเห็นว่าการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนเนี่ยมากเลยนะครับในพื้นที่ของอีสาน พื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามัน และพื้นที่ภาคตะวันออกตามชายฝั่งก็มีการก่อตัวของกลุ่มฝนเข้ามา สำหรับบริเวณอีสานนะครับในวันนี้แนวโน้มฝนจะเคลื่อนตัวจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตก เกิดขึ้นได้เพราะว่าลม500นะครับดูจากลูกศรสีชมพูนี่ก็คือเส้นทางการเคลื่อนที่ของฝนและเส้นทางของลม500เมื่อฝนก่อตัวในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารนะครับฝนจากจังหวัดมุกดาหารก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ กุฉินารายณ์ นามน ฝนจากกาฬสินธุ์ก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีจังหวัดขอนแก่นต่อไปตามการเคลื่อนตัวของลม500ซึ่งจังหวัดที่จะมีฝนตกหนักรายต่อไปก็คือพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานี สำหรับบริเวณภาคใต้เป็นพื้นที่รับลมมรสุมครับดังนั้นฝนค่อนข้างดีโดยเฉพาะระนองพังงาและภูเก็ตครับ ซึ่งเรามาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปในวันนี้จนถึงวันที่ 7 กันยายน เราดูจากลูกศรสีดำมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ตอนนี้ปกคลุมไทยด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง ยกเว้นแต่พื้นที่ภาคใต้เป็นสีอะไรครับเป็นสีเหลืองแสดงว่ามรสุมปกคลุมด้วยกำลังปานกลาง ส่วนไทยตอนบนเราสังเกตดีๆนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้อ่อนมากๆในช่วงนี้ แต่เราสังเกตเห็นมีการหมุนของลมตามวงกลมสีชมพู นี่ก็คือลมฐานเมฆที่มีการหมุนทวนเข็มนาฬิกา นี่แหละครับคือปัจจัยหลักที่จะปั่นฝนให้กับพื้นที่อีสานของเรา เพราะมีการหมุนวนของลมฐานเมฆในพื้นที่ของ อีสานล่าง และพื้นที่ของประเทศกัมพูชาเมื่อเราลองซูมภาพเราก็จะสามารถเห็นถึงร่องมรสุมพาดผ่านในพื้นที่อีสานล่าง อีสานกลางภาคตะวันออกภาคกลางอย่างชัดเจน ซึ่งบริเวณอีสานล่างมีหย่อมความกดอากาศต่ำอ่อนๆเชื่อมกับหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ประเทศอินเดีย 2. มีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณหัวเกาะลูซอน ดังนั้นตั้งแต่วันนี้จนถึง 7 กันยายนโอกาสการเกิดฝนในไทยเราค่อนข้างสูงนะครับเพราะอยู่ในแนวร่องมรสุมและเป็นร่องมรสุมที่มีหย่อมความกดอากาศต่ำประกบด้วยกำลังแรงนั่นเองครับ สำหรับบริเวณภาคใต้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงปกคลุมต่อเนื่อง สำหรับสิ่งที่ต้องติดตามนะครับก็คือการฟอร์มตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ของหัวเกาะลูซอนนี่แหละครับ ก็มีโอกาสสูงเลยที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุ ดูนะครับในวันที่ 5 กันยายนอยู่ในพื้นที่หัวเกาะลูซอน 6 กันยายนก็จะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ เมื่อลงสู่ทะเล ทะเลมีความอุ่นของน้ำทะเล จะเกิดอะไรขึ้นครับ พายุมันก็จะพัฒนาตัวดีขึ้น ส่วนในวันที่ 7 กันยายนตอนบ่ายนะครับก็มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเป็น depression บริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนบนครับ ส่วนในวันที่ 8 กันยายนก็จะประชิดฮ่องกงในวันที่ 8 ตอนบ่ายนะครับ และในวันที่ 9 กันยายนก็จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนใต้ แล้วพายุลูกนี้จะมีผลกระทบต่อไทยอย่างไร หลายคนอยากรู้นะครับ พายุเนี่ยมันก็จะสามารถดึงให้ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านไทยเราเหมือนกับวันนี้นั่นเอง บวกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาก็จะมีกำลังแรงขึ้น เพราะเมื่อมีพายุ พายุดึงมรสุม มรสุมก็แรงขึ้นนั่นเอง ซึ่งเรามาดูปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ จากโมเดลของ GFS บอกว่า อีสานนะครับหลายจังหวัดดูตามวงกลมสีดำจะเห็นถึงปริมาณน้ำฝนนะครับที่ก่อตัวค่อนข้างมากในพื้นที่อีสาน ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีฝนตกในจังหวัดกระบี่ ภูเก็ต จังหวัดพังงา จังหวัดชุมพร จังหวัดระนองนะครับ ส่วนอีสานบนก็มีฝนตกเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นอีสานกลางกับอีสานล่างนะครับ สำหรับภาคเหนือในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็ฝนก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ ไม่หนักมาก เรามาดูในวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 6 กันยายน การเกิดฝนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างครับ เพราะว่าตัวหย่อมที่อยู่ในพื้นที่อีสานล่างเนี่ยเริ่มขยับเข้ามาในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง ดังนั้นกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกครับ ก็จะมีโอกาสมีฝนตกหนักในวันพรุ่งนี้ ส่วนพื้นที่อีสานล่างก็มีฝนตกเหมือนกัน จากการที่ลมฝ่ายตะวันออกนะครับมีการพัดสอบ เพราะว่ามีหย่อมอยู่ในพื้นที่ ภาคกลางตอนล่าง หย่อมลูกนั้นก็จะเหนี่ยวนำให้เกิดการพัดสอบของลมในพื้นที่อีสานตอนล่างครับ ส่วนภาคใต้ก็มีฝนตกในจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตครับ ส่วนภาคเหนือก็มีฝนตกเบาบาง อีสานบนก็มีฝนตกบางพื้นที่ในจังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และจังหวัดเลยนะครับ เรามาดูในช่วงต่อไปก็คือวันที่ 7 กันยายนนะครับ ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็เริ่มจะมีฝนตกเข้ามา อีสานก็เริ่มมีฝนตกกระจายตัวมากขึ้นอีกนะครับในวันที่ 7 กันยายน แต่ดูตามสีแล้วในสี่เหลี่ยมสีดำเราก็จะเห็นว่าฝนเป็นสีอะไร เป็นสีเขียวแสดงว่าอยู่ในเกณฑ์ไม่หนักมาก หนักๆก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับและพื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบน ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตปริมาณน้ำฝน สรุปได้เลยว่าฝนยังอยู่กับเราอยู่ไปจนถึงวันที่ 10 กันยายนครับ ซึ่งภาคเหนือนะครับจะมีฝนตก 60% ส่วนอีสานจะมีฝนตก 70-80% ในช่วงนี้ ภาคตะวันออกนะครับกับภาคกลางมีฝนตกประมาณ 60-70% ส่วนภาคใต้มีฝนตก 40-60% ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ